ดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับน้องตะวันในวิชาภาษาอังกฤษอีกแล้วนะคะวันนี้น้องตะวันก็จะมาทบทวนเรื่อง verb คำกริยานะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องคำกริยากันอีกครั้งนะคะ ปกติที่ผ่านมาแม่ให้ตะวันทบทวนเป็นคำศัพท์ใช่ไหมคะอ่าคำกริยาที่ตะวันรู้จักมีหลากหลายคำเลยใช่ไหมคะคำกริยาคือคำที่อะไรคะลูก
เลย คำที่
ทำอะไรได้
แสดงท่าทางได้
อ่าคำกริยาคือคำที่แสดงลักษณะท่าทางได้ เวลาเราพูดปุ๊บ เราจะสามารถแสดงลักษณะท่าทางนั้นออกมาได้เลย นั่นแหละเขาเรียกว่าคำกริยาใช่ไหมคะอ่าแม่เคยให้ตะวันท่องศัพท์เขียนศัพท์เกี่ยวกับคำกริยามาเยอะพอสมควร เดี๋ยววันนี้เราจะไม่ใช่แค่ท่องศัพท์แล้วก็เขียนคำศัพท์เกี่ยวกับคำกริยานะคะ แม่จะให้พี่ตะวันเปลี่ยนรูปคำกริยาเติม ing จำได้ไหมคะ เรานานแล้วเราเคยเขียนประโยคเกี่ยวกับ I am อะไรได้บ้างจำได้ไหมคะ
ตั้งแต่อนุบาลสองหกสอง่มั้ง
ใช ผ่านมาหนึ่งปีแล้ว แม่เคยให้ตะวันเขียน I am อะไรได้บ้างใช่ไหมคะ I am แล้วเราก็เติมคำกริยาที่ตามด้วย ing ใช่ไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาคำกริยามาเติม ing ความหมายก็คือกำลังจะทำอะไรใช่ไหม
ทำอะไร
เอออย่างเช่นตะวันบอกว่า eat e a t eat แปลว่ากินใช่ไหมคะ แต่เมื่อเราเติม ing ความหมายก็จะเป็น eating ความหมายก็จะเป็นยังไงกำลังกิน
กำลังกิน
อืมถ้าเรากำลังจะทำอะไรอยู่เราให้เราเติมเอาคำกริยามาเติม ing จำได้ไหมคะลูก
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยววันนี้มาทบทวนก่อนก่อนที่เราจะไปเติม ing นะคะ ทบทวนก่อนว่าคำกริยาที่น้องตะวันเอา เล่นน้ำหาวเลย ที่ตะวันรู้จักหรือที่ตะวันเคยผ่านหูผ่านตามีคำว่าอะไรบ้าง ดูซิว่าจะจำได้ไหมอ่ะแม่เขียนไว้ให้สองกระดาษ
ไปดูกันเลย
เอ สี่ เดี๋ยวทบทวนนะคะอ่ะ
อ่านมาต้องก่อนเลย
อ่ะท่องคำกริยาก่อนแรก
R U N run วิ่ง
อ่า
R E A D read อ่าน
อ่ะ
นะคะ
ท่องก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเขียน
E A T E กิน นี่ D R A W draw วาด
อือฮึ
D R I N K ดึงลืม
อ่ะไปเร็วๆเลยเดี๋ยวค่อยมาเขียน
P A I N T pen การเพ่งหรือการระบาย O P E N open เปิด R I D E ride ขี่ D R I V E drive ขับ W R I T E write เขียน S M I L E smile ยิ้ม C R Y cry ร้องไห้ J U M P jump กระโดด C L I M B climb ปีน W A L K walk เดินหน้าต่อไปค่ะ
อืม
อันนี้ S I T sit นั่ง S T A N D stand ยืน
อืม stand up please sit down please ใช่ไหมอ่ะต่อไป
Sit up please.
S W I M swim ว่ายน้ำต้องทำกว่านี้นะ
อืมว่ายน้ำโอเค ต่อไป
L A U G H laugh
หัวเราะ <laughs> ฮ่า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 
หัว ฮ่าฮ่า
อ่ะต่อไป
พูด T A L K talk พูด
อืมพูด ออกเสียงเหมือนกับคำว่า walk เดิน ต่อไปค่ะ
นอนหลับ S L E E P sleep หลับ
อ่ะต่อไป ร้องเพลง
S O N G song ร้องเพลง
song แปลว่าเพลง แต่ถ้าร้องเพลงต้องอะไร
อืม
sing
S I N G
อืม S I ใช่
sing ร้องเพลง
แต่ถ้า song S O N G เพลงจะจำสลับนะ sing S I N G sing แปลว่าเพลง โอเคไหมคะ ต่อไป
P L A Y play เล่น
อ่ะ play เล่น ต่อไป เป็นคำไหนล่ะ
C O M B comb หวีผม
B อ่า
ตัด C U T cut ตัดทำอาหาร C O O K cook ทำอาหาร
อือฮึ
D A N C E dance เต้นรำ
อือฮึ
J O G jog วิ่งเหยาะเหยาะ C L O S E close ปิด
อืม ต่อไปดู
ดู
คำศัพท์เหมือนนาฬิกาข้อมืออะ
um W A T C watch
W อะไรคะ
ดู W A T C H
อ่า watch แปลูว่าดู
watch ด
see แปลว่ามองเห็นนะคะ โอเคไหมคะ อ่า นี่เป็นคำกริยาที่ตะวันเคยเรียนผ่านหูผ่านตากับแม่มาแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้ที่ตะวันท่องทั้งหมดตะวันจะต้องเอามาเขียนตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษนะคะลูก หลังจากเขียนเสร็จเดี๋ยวเราจะมาเติม ing กันจำได้ไหมคะ เทคนิคของการนำ verb มาเปลี่ยนรูปเป็น ing จะต้องทำยังไงคะ
ตัดสระ A E I O U ออกก่อนแล้วค่อยเติม I N G ค่ะ
อืม
น้องตอนตัวอย่างคำหนึ่ง เช่นคำว่า write
อืม
W R I T E แล้วก็ต้องตัดตัว E ก่อนแล้วค่อยเติม I N G นะคะ จะกลายเป็น writing
อ่า แต่ถ้าคำกริยานั้นไม่ได้ลงท้ายด้วย a e i o u
อย่างเช่นคำว่า R U N run ไม่ไม่จำเป็นต้องตัดตัว
อ่า
N ออกเขาว่า running ไปเลย
ใช่เราก็สามารถ
เพราะไม่ได้มี I A
เติม ing ได้เลยถูกไหมคะอ่ะ
ค่ะ
เทคนิคมีแค่นี้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตะวันขีด
ง่าย